Brown butter คืออะไร ใช้ทำอะไร
ใช้
ทำยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ Brown butter คือเทคนิคการนำเนยจืดมาละลายและเคี่ยวด้วยความร้อนจนน้ำระเหยออกหมด และส่วน milk solid เกิดการไหม้เกรียมเล็กน้อยจนเป็นสีน้ำตาลทอง วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ แต่ต้องตาไวและมือไว เพราะเส้นระหว่างเนยสีสวยกับเนยไหม้มันใกล้กันมากเลยค่ะ พอเราเอาเนยจืดมาละลายบนเตาเปิดไฟปานกลาง พอเราปล่อยเนยละลายไปสักพักจะเห็นฟองขาวๆ อันนี้เรียกว่า milk solid ค่ะ เป้าหมายเราคือทำให้สีขาวๆตัวนี้แหละค่ะ เป็นสีทอง เวลาเนยเดือดเสียงก็จะดังประมาณนี้ ขั้นตอนนี้เราจะปล่อยเขาเดือดไปเรื่อยๆนะคะ โดยหมั่นคน ปล่อยไปสักพักจะเห็นว่าฟองขาวหายไป ขั้นตอนนี้ให้คนบ่อยขึ้น สังเกตว่าน้ำจะเริ่มใส ที่ให้คนบ่อยเพราะว่าตัว milk solid เนี่ยอยู่ก้นหม้อ เราจะคนไม่ให้เขาติดก้นหม้อนานเกินไปเพราะเดี๋ยวจะไหม้นะคะ ทุกคนตอนนี้ brown butter ได้ที่แล้ว สังเกตว่าน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีทอง แล้วเราจะเห็น milk solid เป็นสีน้ำตาลอยู่ก้นหม้อ เสร็จแล้วรีบเทเปลี่ยนภาชนะทันทีเพราะว่าหม้อของเรายังมีความร้อนอยู่ เดี๋ยวจะกลายเป็นไหม้แทน Brown butter เอาไปทำอะไรได้บ้าง ตอบคือเอาไปทำได้หลากหลายมากๆเลย อย่างคุกกี้ตัวนี้ก็ใช้ brown butter ในการทำนะ กลิ่นของ brown butter มันหอมมากเลยนะทุกคนอยากให้ลองกัน มีคำถามอะไรคอมเมนต์ฝากถามไว้ได้เลยนะคะ